มาพรุ่งนี้เขาไปเดทกันแล้วนะคะพี่บอยกับน้องแพรวอะแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องมาซื้อของขวัญแทนใจกันพี่บอยซื้อไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเป็นแพรวคิดเองนะคิดมายัง
คิดมาแล้ว
อะไร
ไม่บอกก็จับซองไปเนี่ย
เอออ่ะไปไป
ไปร้านสังฆทานกัน
บอกใบ้หน่อยว่าเป็นของใช้ส่วนตัวหรือว่าของใช้คู่กัน
คู่กันก็ใช้คู่ได้แต่ต้องมีสองชิ้นไง
เอางี้พี่บอยชอบอะไรบ้างเธอคิดว่าคนอย่างพี่บอยจะชอบอะไร
จริงแล้วไอ้บอยมันมีอย่างนึงที่มันอยากได้มากที่สุดในชีวิตของมัน
คืออะไรพี่
ที่รีดผ้าไม่ไอ้แพรมันมีแล้วในใจแพรว่าต้องใช้อันนั้นไอ้แพรอ่ะมันชัดเลยว่ามัน
เพราะว่ามานาตั้งใจจีบพี่บอยแล้วมานาทำการบ้านมาแล้วอันนี้คือในสิ่งที่เขาอยากได้ด้วยว่าสิ่งที่เขาชอบด้วยป่ะ
ก็เกี่ยวกับสิ่งที่เขาแบบชอบในชีวิตประจำวันของเขา
พี่แพรวหรือมึงจะซื้อคอร์สกำจัดขนให้พี่บอย
หรือรถเข็น
หรือมึงจะเอานี่คิวพี่บอยพี่บอยไม่ต้องพี่บอยเขาชอบคนดูแลไงพี่บอยขึ้นมาอย่างนี้ไงไอพี่บอยเดี๋ยวหนูดูแลพี่บอยเองบอยมันใช้ชีวิตอยู่ในรถ
เดินเลยเหรอ
คิตตี้
ที่รักไอแพรวมันเห็นของในรถมันรก
แต่ถ้าสมมติว่าซื้อ ให้เขาอันนี้เขาดีใจเพราะเมื่อวานนี้เขามาคุยกับผมอยู่
เจ๊นี่มีให้เลือกเยอะเลยสวยไหมเพราะว่าพี่บอยชอบปะ
มีใบเล็กใบใหญ่
หนูว่าเหมาะกับเขา ได้ของขวัญของพี่บอยแล้วห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ของขวัญแพรวเขาให้พี่บอยสองถุงเลยจ้ะบอกใบด้อมหน่อยว่าเป็นของอะไร
คิดว่ามันเป็นของที่พี่บอยน่าจะได้ใช้ทุกวันแล้วก็น่าจะมีประโยชน์แล้วก็เข้ากับพี่บอยมาก
อันนี้ไว้ใช้คนเดียวหรือว่าใช้คู่
ๆใช้คนเดียว
แล้วมีอะไรอยากบอกกับพี่บอยไหม
หวังว่าพี่บอยจะชอบกับสิ่งที่หนูเลือกให้นะคะ
อาทายกันมาคิดว่าน้องแพรวจะซื้ออะไรให้พี่บอย